พาหุงสหฮาสมาิิเนมิตาสาวทานตังคิรเมะรังอุทิตาโคระตเสนมารังทานาติตามวิทินาคิตาวาหุนินโทระจอมุนีได้ชนะพรยามานผู้เนรมิตแทนมากตั้งพาน สานทีมเมทาราพร้อมด้วยเสนามานโอร้องต้องกองึดด้วยทางมิธีมีทานบารมีเป็นตน้นทานเตจะสาปะวัตุเตจะยมังคลานิขอใจมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท้านด้วยเดช มาราติเรกามปิโยจิตาสัพปรรติงโกรามนาลวะคมาคามาธาตยานังกันเยสุทานตวิธินาจิตตวามุนินโทพราจอมุนีได้จนะอารักยากุมีจิตกระด้างปราศจากความหมด ปพญา,ามานเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งด้วย